Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะพี่จะมาสอนน้องนะครับเกี่ยวกับบทเรียนเรื่องใหม่แล้วนะครับ เป็นเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันครับ หลังจากเรื่องที่ผ่านมานะครับ พี่สอนเซตนะครับตรรกศาสตร์จำนวนจริงไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะมาเริ่มที่หัวข้อแรกของความสัมพันธ์และฟังก์ชันครับ ก็คือผลคูณคาร์ทีเชียนนั่นเองนะครับ หรือคาร์ทีเซียนก็ได้นะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับทุกคนไปลุยกันเลยนะครับ เนื้อหาวันนี้นะครับมีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ ขั้นตอนอันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องไปรู้จักผลคูณคาร์ทีเชียนก่อนว่าไอ้เจ้าผลคูณคาร์ทีเชียนเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันคืออะไรวะนะครับ ผลคูณคาร์ทีเชียนครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Cartesian product นะครับมันคืออะไรนะครับ ผลคูณคาร์ทีเชียนของของเซต A กับ B เนี่ยนะครับเขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยนะครับ A คูณ B ธรรมดาเนาะเวลาอ่านก็อ่านว่า A คูณ B แบบนี้เนาะทีนี้ครับ A คูณ B คืออะไร A คูณ B นะครับก็คือเซตของคู่อันดับ A กับ B นะครับที่เป็นไปได้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่ A เนี่ยนะครับอยู่ใน A นะครับ A ตัวนี้ A เล็กอยู่ใน A ใหญ่เนาะแล้วก็คู่อันดับตัวหลังก็คือ B เนี่ยอยู่ใน B ใหญ่เนาะ พูดง่ายก็คืออะไรครับ มันก็คือเซตของคู่อันดับที่เป็นไปได้ทั้งหมด เมื่อสมาชิกตัวหน้าเนี่ยอยู่ในเซต A และสมาชิกตัวหลังเนี่ยอยู่ในเซต B แบบนี้เนาะคือที่เป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะ คู่อันดับตัวหน้าอยู่ใน A นะครับอยู่ใน A เนาะแล้วก็คู่อันดับตัวหลังเนี่ยอยู่ใน B เนาะอ่ะทีนี้เพื่อให้น้องเห็นภาพชัดเจนนะครับและเข้าใจความหมายของผลคูณคาร์ทีเชียนมากยิ่งขึ้น พี่จะขออธิบายด้วยตัวอย่างที่หนึ่งครับทุกคน ตัวอย่างที่หนึ่งก็บอกว่าถ้า A นะครับเป็นเซตของ หนึ่ง สอง B เป็น x y z เนาะจงหานะครับ A คูณ B และ B คูณ A พี่ย้ำนะครับว่า A คูณ B หรือ A คูณหรือ B คูณ A เนี่ยผลคูณคาร์ทีเชียนเนี่ยเป็นเซตใช่ไหมครับ ดังนั้นเวลาเราตอบต้องตอบเป็นคู่ปีกกาเวลาเวลาเราเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกเนาะอ่ะเราเริ่มจาก A คูณ B ก่อนครับทุกคน A คูณ B ครับ A คูณ B นะครับ A คูณ B A คูณ B มันก็คือเซตของคู่อันดับตัวหน้าที่อยู่ใน A ตัวหลังต้องอยู่ใน B ที่เป็นไปได้ทั้งหมดครับ โอเคทุกคนเขียนไล่ครับ งั้นตัวแรกเป็นอะไรครับ ก็เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ เนาะอ่า หนึ่ง เอ็กซ์ มี หนึ่ง วาย นะครับ มีอะไรครับ มี หนึ่ง แซด เนาะ หมดยัง ยังไม่หมดเนาะ ต่อไปเป็น สอง บ้างครับ สอง เอ็กซ์ ครับทุกคนนะครับ สอง เอ็กซ์ นะครับ สอง วาย แล้วก็ สอง แซด ครับ หมดหรือยังทุกคน หมดแล้วเนาะ อันนี้คือที่เป็นไปได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อไป b คูณ a ครับ พี่ถามก่อน b คูณ a ต้องเท่ากับ a คูณ b ไหม ไม่เท่า ไม่เกี่ยวเลยนะ b คูณ a ก็แค่สลับที่คู่อันดับตัวหน้ากับตัวหลังเฉยๆเนาะอ่ะสลับครับ x หนึ่ง นั่นเองนะครับ y หนึ่ง เนาะ แล้วก็ z หนึ่ง ครับ x สองเนาะแล้วก็นะครับ y สองนะครับแล้วก็ z สองแบบนี้ อันนี้คือ a คูณ b กับ b คูณ a ครับเห็นไหมครับว่าสองเส้นนี้มันไม่ได้เท่ากัน มันไม่ได้สมบัติสลับที่นะ มันไม่ใช่เป็นคูณนะครับเป็นเป็นแค่สัญลักษณ์เฉยๆบ่งบอกว่าสมาชิกตัวหน้าเนี่ยอยู่ใน A นะสมาชิกตัวสมาชิกตัวหลังเนี่ยอยู่ใน B แบบนี้เนาะทีนี้ครับทุกคนน้องสังเกตอะไรไหมว่าจำนวนสมาชิกครับของ A คูณ B เท่ากับอะไรเนี่ย เท่ากับหกปะ ถ้าสังเกตดีๆเนาะจำนวนสมาชิกของ A คูณ B เนี่ยเท่ากับหกเนาะนี่พี่จะบอกทริคสำคัญครับเวลาที่เราไล่เขียนสมาชิก A คูณ B เนี่ยแล้วบางทีน้องอาจจะเขียนไม่ครบเนาะถ้าน้องเขียนไม่ครบน้องอยากเช็คว่าน้องเขียนครบทุกตัวหรือยังให้น้องดูแบบนี้ครับสมาชิกของ A มีกี่ตัวครับทุกคน สมาชิกของ A แน่นอนมีสองตัวเนาะสมาชิกของ B ครับสมาชิกของ B แน่นอนมีสามตัวถ้าน้องอยากจะหาจำนวนสมาชิกของ A คูณ B ให้น้องจับไปทำอะไรกันเอ่ยหลายคนเห็นภาพแล้วจับสมาชิกของ A ไปคูณกับสมาชิกของ B ตอบหกแบบนี้เนาะนี่ครับมันก็คืออะไรมันก็คือจำนวนสมาชิกของ A นะครับคูณกับจำนวนสมาชิกของ B นั่นเองถ้าน้องอยากจะเช็คว่าน้องเขียนครบหรือเปล่าแบบนี้เนาะเช่นเดียวกันครับอย่างจำนวนสมาชิกของ B คูณ A เนาะนะครับมันเท่ากับหกใช่ไหมมันก็คือจำนวนสมาชิกของ B นะครับก็คือสามเนาะคูณกับสมาชิกจำนวนสมาชิกของ A คือสองคูณกันได้หกแบบนี้เป็นต้นเนาะอันนี้คือวิธีการเช็คครับทุกคนไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะทีนี้ครับน้องก็บางคนก็เกิดข้อสงสัยแล้วพี่ครับสมมุติว่าถ้า A เป็นเซตว่างอ่ะนะพี่บอกว่า A เป็นเซต B เป็นเซตใดๆเนาะถ้า A เป็นเซตว่างอ่ะแล้วสมมุติว่า B เป็นเซตของหนึ่งกับสองครับพี่ครับแล้ว A คูณ B เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ครับพี่เออเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ A คูณ B คืออะไร A คูณ B ก็คือสมาชิกตัวหน้าต้องอยู่ใน A สมาชิกตัวหลังต้องอยู่ใน B คือหนึ่งกับสองแต่ในเมื่อ A เป็นเซตว่างทุกคนเซตว่างเนี่ยจำไว้เซตว่างเปรียบเสมือนเลขศูนย์ในทางแบบจำนวนจริงนะครับศูนย์คูณกับอะไรก็ได้ศูนย์ดังนั้นเซตว่าง ไปคูณกับอะไรก็ย่อมได้เซตว่างครับไม่มีไม่มีสมาชิกนั่นเองเนาะเออไม่ใช่ไม่ใช่ตอบเซตว่างหนึ่งอันนี้แบบนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เนาะก็ตอบเซตว่างเลยนะครับ แล้วก็ถามอีกว่าถ้าเกิด b คูณ a ครับพี่เป็นอะไร b คูณ a b คูณ a ก็คือเซตว่างเหมือนกันโอเคปะอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะที่พี่อยากจะย้ำพวกเราเนาะอันนี้สำหรับผลคูณคาร์ทีเชียนนะครับไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะ สรุปก็คือคือเซตของคู่อันดับที่เป็นไปได้ไปได้ทั้งหมดเนาะที่สมาชิกตัวหน้าอยู่ใน A สมาชิกตัวหลังอยู่ใน B นั่นเองย้ำว่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดถ้าอยากจะหาจำนวนสมาชิกของ A คูณ B หรือ B คูณ A ให้เอาจำนวนสมาชิกของ A คูณกับสมาชิกของ B ครับจะได้รู้ว่าน้องเนี่ยเขียนครบทุกตัวหรือยังเนาะโอเคครับก่อนจะจากกันทุกคนเรียนกับพี่แล้วต้องมีฝึกพลังยุทธเพื่อฝึกว่าเราเนี่ยเข้าใจจริงจังหรือเปล่านะครับหรือเปล่าฝึกพลังยุทธหน่อยครับทุกคน อันนี้พี่หยิบข้อสอบเป็นข้อสอบ โอ เน็ต เนาะข้อสอบเก่าของของม หก นะครับเมื่อปี สี่เก้า นะครับเขาบอกว่าให้ A นะครับเป็นเซตของ หนึ่ง สอง แล้วก็เซตของ หนึ่ง สอง แล้วก็คู่อันดับ หนึ่ง สอง ครับเออมีทั้งคู่อันดับมีทั้งเซตซ้อนเซตมาด้วยเนาะสำหรับ A เนาะสำหรับ A สำหรับ A แล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเมื่อ A เนี่ยหมายถึงเมื่อ หนึ่ง สองเนี่ยหมายถึงคู่อันดับนั่นเองนะครับแล้วเขาบอกว่าเซต B นะครับคือเซตของ A คูณ B ลบกับ A เนาะก็คือลบลบในทางเซตคืออะไรครับไม่ใช่ลบกันเหมือนเหมือนตัวเลขเนาะลบในทางเซตนั่นคือความหมายคืออยู่ในตัวหน้าแต่ไม่อยู่ในตัวหลังก็คืออยู่ใน A คูณ B แต่ไม่อยู่ใน A นั่นเองและเขาอยากรู้ว่าจำนวนสมาชิกของ B ครับเท่ากับเท่าไหร่ครับจำนวนสมาชิกของ B นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับทุกคนอ่ะทีนี้อันดับแรกเราต้องมาดูก่อนว่า B เนี่ยนะครับเขาถามจำนวนสมาชิกของ B เนาะซึ่งจำนวนสมาชิกของ B คืออะไรครับมันก็คือจำนวนสมาชิกของอะไรครับของ A คูณ A เนาะลบด้วย A เนาะเออทีนี้ครับน้องถ้าน้องลืมเรื่องเซตไปแล้วให้น้องคิดถึงแผนภาพของเวนออยเลอร์อ่ะพี่ขอวาดแผนภาพของพี่เวนออยเลอร์หน่อยนะครับเวนออยเลอร์เพื่อเพื่อพี่วาดเป็นสองเซตแบบนี้ลิ้นพันกันพี่วาดเป็นสองเซตแบบนี้นะครับเซตนี้เป็น A คูณ A แล้วกันเซตนี้เป็น A เนาะความหมายของคำว่าอยู่ใน A คูณ A แต่ไม่อยู่ใน A คือตรงไหนครับมันก็คือพื้นที่ตรงนี้ที่พี่แรงเงาเนาะ e เซียวเฉพาะ A นั่นเองครับทุกคนอันนี้คือความหมายนะ e เซียวเฉพาะ A แสดงว่านะครับถ้าเราอยากจะรู้นะครับจำนวนสมาชิกของ A คูณ B มันก็เท่ากับอะไรเอ่ยทุกคนพี่ก็จะจับวงของตรงนี้วงของ A คูณ A ถูกไหมครับลบออก e เซียวตรงส่วนที่มันร่วมกันพี่ก็จะได้พื้นที่ที่เราต้องการคือแรงเงาจริงปะถ้างั้นครับพี่ก็เอาจำนวนสมาชิกของ A คูณ A ครับสมาชิกของของ A คูณ A นะลบออกจากครับจำนวนสมาชิกของ A คูณ A ที่ไป intersect กับ A จริงปะเอออีตรงพื้นที่ตรงนี้พี่ขอแรงเงาแล้วกันอันนี้เป็นพื้นที่สีเขียวเนาะเออพื้นที่สีเขียวครับสิ่งที่เราต้องการเนาะต้องไปลบออกพื้นที่ตรงนี้ต้องออกลบออกพื้นที่สีแดงครับเออตรงนี้คือพื้นที่สีแดงนี่โอเคเนาะนะครับไม่งงนะไม่งงนะครับถ้าอยากจะรู้เฉพาะ A คูณ A ลบ A นะครับก็เอา A คูณ A วง A คูณ A เนี่ยไปลบส่วนที่ intersect กับ A เนาะทีนี้ทุกคนประเด็นอยู่ที่ E A คูณ A intersect กับ A เนี่ยนะครับมันจะประกอบด้วยเซตอะไรหรือมีจำนวนเท่าไหร่นะครับอ่ะพี่พิจารณาตัวนี้เนาะ A คูณ A นะครับ intersect กับ A มันจะคือเซตอะไรทุกคนใช่ปะน้องครับพี่ถามก่อนว่า A คูณ A เนี่ยหน้าตาสมาชิกมันต้องเป็นคู่อันดับจริงไหมครับดังนั้นสมาชิกมันเป็นคู่อันดับเนี่ยเมื่อไป intersect กับ A มันต้องไปซ้ำที่คู่อันดับเหมือนกันแล้วน้องแอบดูดิอันไหนที่เป็นคู่อันดับครับอีนี่ไงแสดงว่า A คูณ A intersect A เป็นอะไรครับก็เป็นเซตของ หนึ่ง สอง นั่นเองทุกคน อันนี้นั่นเอง เพราะอะไรครับอาเขียนอธิบายนิดนึง เนื่องจาก a คูณ a เนี่ยนะครับสมาชิกต้องเป็นอะไรครับ เนื่องจากอ่าเนื่องจาก a คูณ a เนาะสมาชิกเนี่ยนะสมาชิก ต้องนะครับเป็นคู่อันดับ เออนะคู่อันดับ เนาะคู่อันดับงั้นตัวที่ซ้ำกับ a เซตของ a มีคู่อันดับตัวเดียวก็คือ หนึ่ง สอง จบครับ งั้นเดาได้นะ แสดงว่าครับทุกคนแสดงว่าสมาชิกของ a คูณ a ก็เอาไปทำอะไรกันครับ เอาสมาชิกของ a คูณกับสมาชิกของ a ใช่ไหมครับ อ่ะพี่ก็ได้เนาะสมาชิกของ a คูณ a ก็ n a คูณ n a แล้ว n a มีกี่ตัวทุกคน นับที่ n a มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ตัวครับ ดูจุลภาคเนาะจุลภาคตัวนอกสุดเนาะ แล้วก็ลบออกกับจำนวนสมาชิกของ a คูณ a นะครับ a คูณ a เนาะแล้วก็ลบออก a ซึ่งแน่นอนครับนี่มี สี่ มี สี่ แล้วลบออก หนึ่ง ตัวนั่นเองครับงั้นคำตอบสุดท้ายเป็น สิบหกลบหนึ่งเลยตอบ สิบห้า ครับแสดงว่ามี สิบห้า ตัวแบบนี้เนาะนะครับโอเคไหมไม่น่าจะงงกันแล้วนะน่าจะ get get กันขึ้นแล้วเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าชอบคลิปพี่ก็รบกวนฝากไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แคร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube และเพจพี่ด้วยเนาะเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆครับให้เพื่อนๆและทุกทงและทุกคนที่น้องรักนะครับแล้วก็ช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องออกจากบ้านนะครับช่วยกันหยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะและพี่ได้ยินข่าวมาว่าเขาจะเลื่อนเปิดเทอมแล้วนะครับเป็นเดือนกรกฎาเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อยแสดงว่าน้องมีเวลาอีกประมาณสองเดือนเนี่ยในการเก็บตัวหรือแล้วก็ในการพัฒนาตัวเองเนาะในการทบทวนครับใช้วิกฤตนี้เปลี่ยนให้เป็นโอกาสครับเพื่อพัฒนาให้น้องเนี่ยเก่งขึ้นเนาะแล้วเจอพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย